ว้าว ที่ที่ไหน แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ไง อยู่ในวงสีเหลืองอีกแล้ว มีจุดร้านค้าสองจุด
ที่เก่าของเราแต่ก่อน
ไอ้อะ ไอ้เหมือนฉากตอนไหนวะเนี่ย
Look at that.
คุณคุณเอ้ยกระบอกม่วง
พี่มีเจมดาบใหญ่อยู่นะ
อืม
ถ้าทีอยากจะได้ก็ มาเป็นสายดาบใหญ่
เอ้ยผมว่าเรา
ใหญ่โตอะมโหฬาร
ไม่พบศัตรูฮะ
Would you look at that?
อืม ดาบใหญ่สีม่วง
เฮ้ย จริงเหรอ
จริง เล่นปะ
เอามาเอาเจมที่พี่ไปใช้ไป ถ้าทีอยากเล่น
อืม เอามาพี่แลกกับกระบอง
อืม
กระบองม่วง
ไม่ต้องหรอก พี่ให้โดยไม่มีข้อแม้อะโทษทีเพราะพี่มีกระบี่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะพี่มีกระบี่แล้วครับ
ไม่มีกระบี่อะผมมีอะไรอ่ะ เอ้ย quest ไล่ล่า
ตะเกียวอ่ะ
อ่า ผมรับเลยนะพี่
รับเลยครับ รับเลย เดี๋ยวพี่จะไปสู้เลย
เย้แถวไหนเอ่ยอ้ออยู่ข้างบนพี่ไม่น่าไกล พร้อมหรือยัง
โอเค ทีงั้นทีมาเอาของก่อนนะ
ผมไม่มีเกาะเลยพี่ขอเกาะได้ไหมอ๋อเจอเกาะแล้วพี่ไม่ต้องละ <laughs> เปิดมาพอเจอพอดี
พี่มาเอาของก่อนมาสู้ไป
โอเค
เอออยู่ข้างบนหลายตัวมากครับที
อืม ไหน
พี่วางเจมไว้ตรงนี้นะ
ครับ ทางไป
ไป เราพร้อมบวกพร้อมลุย ไม่คุยให้เสียเวลา
ได้สับหัวให้หมดเลย หน้าไหนก็จัดมา
มีง้าวน้องเอาไปเล่นได้นะ
ข้างบน เอ่อไม่เล่นครับ ผมเล่นไล่ล่า
เผื่ออาวุธหลุดมือ
ผมมีอาวุธกระบองสำรองอยู่แล้ว
โอเค
เล่นมันเลยพี่ หาตัวก่อน อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนครับ เราหาตัวที่เรา mark quest ไว้ก่อนนะ เจอแล้วพี่เจอแล้ว
ตรงไหนอะ
เป็นโยโตฮิเมะ
อ๋ออยู่ตัวโคตรแหลกเลย โอ้โห ขอละกัน
อุ้ย โอ้โห โดนเคาน์เตอร์ที
Mess with the tiger, you get the
มาแล้ว
โอ้โห ทีช่วยด้วย
claws.
โอ้ อืม อืม โยโตเหรอโตแค่ไหน
สุดยอด quest ผ่านแล้ว
ข้างบนเหมือน
Someone hit me!
จะมีคนบวกกัน
I dare you!
ไปแจมหน่อยไหม
ไปแจมครับน้อง สวยมากเมื่อ กี้
I need more spools.
อืม ขอบคุณที่ชมครับ อืม ดูเขาแบบกำลังแบบเพลินเลยอะ ถ้าเราเข้าไปสับ แล้วก็เข้าไปฟันอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงกันนะ
I thought you were supposed to be good.
ใช่ไหม โอ้ โอ้ วิชัม
ทีพี่ลืมอัดวิดีโอทีครับ
เรา
ตอนนี้พี่ลืมอัดวิดีโอครับที
โอ้หัวแตก
Let's engage the tiger.
โย โอ้ ตัวตกใจครับ
ทีครับพี่ลืมอัด วิดีโอครับ
Someone hit me!
ไม่เป็นไร
I dare you!
ผมอัดอยู่
อัดตอนนี้จะทันไหมน้อง
ทัน เอากระบองไปเล่นไหมพี่
ไม่เป็นไร
เฮ้ย พี่กล้าปฏิเสธความใจดีของน้องงั้นเหรอ
พี่มันรับกระบี่อยู่ดิเฮ้ยทีทีเจอต่อครับ
ครับ
Heads will roll.
เอาอะไรพี่น้อง
เจอโซโลครับ
ขอรี ขอรีของก่อน
หัวเขียวมาเลย
<laughs> จริงเปล่าเขียวจริงเปล่า
เฮ้ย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 เพื่อนมาล้างแค้น
อ้าวเพื่อนมันมาด้วย
อุ้ยโอ้โหโดนเคาน์เตอร์ที
น้องก็โดนเหมือนกัน
Not yet.
สับ โอ้โหหมดละ
อืมเป็นขี้แตกขี้
แล้ววะ
แตน
Someone hit me! I dare you!
วิ่งมาจะฟันอีกสักรอบหนึ่ง ตายซะก่อน
เจ็บตัวจริงๆว่ะ
The shadow will shortly be.
อืมไม่เจอคนนะครับ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยบ่อศักดิ์สิทธิ์พี่เนี่ยถ้าเราหย่อนอะไรลงไปเงี้ยมันจะ drop ของดีมา ผมหย่อนปืนลงไป
พูดมันเล่นใครเขาเชื่อของอะไรแบบนั้นกัน
นี่ไงได้ปืนใหญ่มาแทนไง
มันมีจริงเหรอบอกศักดิ์สิทธิ์หย่อนอะไรก็ได้งั้นพี่ลองหย่อนเอ่อสลิง
ลองลองหย่อนดูอ่าได้ก็
โอเคได้เกาะทุเรศมากนี่มันกาชา
ผมหย่อน ผมหย่อนปืนพื้นสีขาวได้ปืนใหญ่สีฟ้ามาแทนไง
โอ้
โคตรดีไอ้พุ่มทอง พุ่มสีทอง
โอ้ได้เกาะขาวอะไรเนี่ยพี่ว่ามันชักไปกันใหญ่ละ
Get to my marker.
เปิดแป๊บ อู้หน้าไม้ หน้าไม้ ปืนเบจเน่สีทองเอามาพี่
เบนเจเน่สีทองเหรอครับ
อืม เอาวะ แต่มี
Look at this.
โอ้เอาดิ
พี่เอาปืนเบจเน่สีทองใช่ไหมเอาไป
ไม่ไม่ไม่เอาหน้าไม้ก็ได้
โอเค ไปหน้าไม้สีม่วง เอ้ยนี่มัน เอ่อ อะไรอะปืนใหญ่อะมันเป็นเทคนิคอะไรก็ได้นะ ตรงเนี้ย เอ้ยมีร้านค้าด้วยพี่เนี่ย
ม
Does anyone need this?
ี
อีกร้านค้าเฉยเลยร้านค้าต้องซื้อของหน่อย ซื้อเจม ซื้อกระเป๋า เจม เป๋า แล้วก็เป้วางสักสองเป้ พี่แชมป์ระวังหลังมีคนมา
เฮ้ยพี่โอ้โห
Join up! We're stronger together!
โอเค
อืมเอย่าเออ
I thought you were supposed to be good.
แชมป์เดี๋ยวน่าจะมีอีกปะ
Someone hit me! I dare you!
กอขาวคนนี้ อืม น่าจะปกติแล้ว
ตรงนั้นสีม่วงข้างในใช่เกาะม่วงหรือเปล่า
ไหน น่าใช่ปะกระบองอะ
อ๋อกระบองคู่งั้นพี่ขอรับไปแล้วกัน
The shadow will shortly begin to spread.
โอ้ Shadow Breaker Bear
เราไปลุยกันเลย
อืม
ทีครับข้างหน้า
น่าได้ยินเสียงปืนละแต่น้องจะแบบ เล่นแบบคนวัยวัยเก๋าหน่อย น้องจะยิงจากข้างบน
The shadow thickens.
เราแอบไปสุยเขาดีกว่า
อืม
ระหว่างที่เขาสู้กันเราก็ยิงธนูทำร้ายทั้งสองคน
Without repairs, this is trash.
เรานี่มันชั่วจริง
พี่แชมป์ข้างหลังพี่
Enemy strike incoming!
มันกำลังสู้กันอยู่เอ๊ะน้องไปช่วยพี่แชมป์ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวน้องตุยอีกไม่ได้ไม่ได้
ๆโอ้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 
เรื่องนี้น้องจะไม่ยอม
Too late to choose an epitaph.
โจพี่แชมป์เห็นข้างหลังนั้นปะ ป่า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 
ตายครับ
โจกเจก อาลืมเจาะ วู้โอ้ยอุ้ยดาบหลุดมือ ดาบหลุดมือมัน
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวพี่โอ้ย ไปแล้วก่อนแล้วกัน <laughs> หนีก่อนแล้วกันพี่แชมป์สู้ๆ อืม อุ้ยพี่แชมป์มันมาเพิ่มว่ะ
อุ้ย งั้นพี่จะดูด
And you thought I was dangerous before!
But they just did.
Not yet.
โอเคมันแข็งอยู่รอ
เออ เออโอ้ย
Me a worthy foe.
ล่วงละ
นายทำน้องเราเหรอหืม
โอ้พี่แชมป์สู้ๆ
โอ้โอ้โห
ดูเรื่อง
มันใช้มีดสั้นนะครับน้อง
เฮ้ยดูโปรไฟล์เขาสิ
สวยมากเลยตัวเนี้ยนะ
อืม